เอาหวีมาหวีผมก่อน
ว่าคนเนี่ย เออ
เอ้ยมันตกไปพูด ใส่
เอาแล้วว่าจะมาแล้ว
กินอะไรลูก แตงโมเหรอ
มันก็หมุนเล็บเล่นนะ พี่พลอยมาหวีผมหน่อย พลอยกินอะไรอยู่ สั่งไง
เพชรทำอะไร พี่เพชรทำอะไร
จะทำให้คุณกาก้าดู
มาทำตะกร้าอะไรนะลูกตะกร้ามันพังตะกร้าพังเหรอ
นี่ไง
เพชรซ่อมตะกร้าเหรอ
หัวใน
หืม
เจ๊
ซ่อมเป็นไหม ซ่อมเป็นไหมลูก
จะเป็นครับ
ซ่อมเป็นครับแม่ ครับก็ลูกสาวหลานสาวไปครับซ่อมเป็นครับนะ
จะได้ไหม จะ เอ้ย
ไหนไหนไหนเมื่อกี้บอก
ตาบอกตาบอก
เมื่อกี้บอกตาทำอะไร เมื่อกี้บอกตาทำอะไรเพชร
อุ้ย
ทำอะไรคะ
น้องเพชร ตัดผมให้น้องเหรอ
นี่ไง
ทำอะไรคะ
ทำน้อง
ตัดผมให้น้องเหรอคะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองจ้ำ
กาบกาบกาบแต่จะนั้นไม่คอ ตากระสันเลยว่าก็ไม่คอหนูขายกันไป
กาบกาบกาบโอ้ยเก่งมากเลยทำไมหนูเก่งเนี่ย ใครสอนลูกยายสอนเหรอ
แต่ถอนเล่นน้
ยายสอนเล่นน้ำค่ะ ยายสอนหนูเหรอคะ
ำอาปาก
ตึงตึงตึงขอไข่นะ ขอไข่ยายนะ ไข่เนี่ย
ขอกินนกตุง
เอา อยากกินกับยายเหรอ
มันไข่อร่อยมาก
อืมไข่อร่อยมาก กินเยอะๆยายแข็งแรงอืม แข็งแรงเลยอ่ะ อืมเห็นไหมอืมแข็งแรงไหมคะ อืม อืม แข็งแรงมาก อร่อยไหมจ้าสาวน้อย อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อืม อร่อยค่ะ อร่อยมาก อร่อยสุดๆ อร่อยสุดๆเลย เรียกย่าแตนมากินหน่อย ย่าแตนจ๋า อุ้ย มากินไข่กับน้องเพชร อุ้ย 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 อย่าไม่โดนผมนะลูกมันคาว มันเหม็นเนี่ย เหม็นคาวด้วย เอ้ย โดนของหวานผมอ่ะ เนี่ย เนี่ย จุ๋มยังอ่ะยัง
อืม